กูขออนุญาตลองเป็นปลาแป๊บ
เอ้ยสนุกพี่เป็นปลาสนุกมาก
เฮ้ย ไปด้วยดิ
มันเล่นเซิร์ฟเดียวกันได้เหรอแต่สนุกมากอ่ะ
เงินขอเขาล่ม
เดี๋ยวพี่ลอง
เกิดใหม่เป็นปลาทอง
สนุก สนุกสนุกมากพี่สนุกมากสนุกจริง
ฟาร์มอัตโนมัติฟรี
ไปด้วยกันปะ เซิร์ฟเดียวกันปะ
เอ้ยฟรีด้วยเหรออ๋อ
พี่หนึ่งชื่ออะไรพี่
ฟรีก็ไปเลย
หนึ่งชื่ออะไร
L คาว12
เฮ้ยแต่ฟาร์มอัตโนมัติมันอะไรวิ่งใหญ่ปลาใหญ่
อ่าเซิร์ฟเดียวกัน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 พี่ปาโนมัมันอย่างนี้นะมันตายนะ
เฮ้ยกูโดนปลาใหญ่กินช่วยด้วย
โอ้โหเฮียมัน
เฮ้ยเซิร์ฟเดียวกัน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 
200,000ไอ้สัตว์กูเป็นแค่ปลาทองตัวน้อย
เออตายละกัน
ไอ้เหี้ย
ไป
ยังไม่ทันไรเลยกูตายแล้ว
ใครจะไหว ใจใจเย็นพี่มันเป็นเกมแบบ
เฮ้ยกูเป็นนกแก้วดีกว่ากูได้ปลานกแก้ว
ค่อย
เอาไม่ทันได้เปลี่ยน
ๆอ๋อเปลี่ยนปลาได้เหรอ
แล้วกูกินปลาตัวอื่นยังไง
ฟาร์มเองดีกว่าเพื่อนอย่ากดอัตโนมัติไอ้
ต้องฟาร์มเองพี่
แล้วเราเอ้ยก่อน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 
อะไรแบบ
ไม่เปลี่ยนปลาได้ดิ
นี่กูเองกูเอง
หลอกจังวะ
ก่อนก่อนมึงจะแดกกูเหรอไอ้สัตว์
<laughs> กูจะกินมึงยังไงเว้ยกูไม่มีปาก
ไอ้ก้อนไอ้ก้อนไอ้ก้อนไอ้ตัวใหญ่จะกินมึงไอ้ก้อน
<laughs> มึงไม่กินกูหรอกเฮ้ยตรงนี้มีกุ้งเยอะ
แต่เกมไม่สนุกจัดเลยพี่ไปจอยมาดิ
กูอยู่ในห้อง
เอาใช่เหรอให้พี่เลี้ยงพี่เหรอ
<laughs>
พี่ดอทพี่ดอทพี่ดอทอย่าพี่พี่ดอทหยุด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 
อันนั้นมึงเหรอเฮ้ยกินแมงกะพรุนไอ้กิน
ไอ้ช่างมันเถอะพี่หันหน้าไปก็ตาย
เฮ้ยปลาดุกกัดกู
พี่ดอทแปลงคุณแบบพี่ดอท กูใครจะไป
โอ้ยปลาดุก ปลาดุกโคตรน่ากลัว
ไอ้นี่อะไรอะคือเป็นอะไรอะคือแบบทำเป็นเนียนแล้วแบบจะมากินน้องเหรอ ตัวก็ใหญ่เท่าควายจะมากินตัวเล็กทำไมเออ
<laughs>
โอ้โหมันวนมันจะเอาน้องให้ได้อะพี่ไอ้ปลาดุกเนี่ย เฮ้ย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  ใน leaderboard อะ คุณรันโทสอะมาไงอะ
เฮ้ย6,000เลยเหรอ
เอาดีคุณรันโทส
โอ้ย เฮ้ยติดเอ้ยติด leaderboard แล้วนะ
แต่แม่งแบบที่สามแม่งคนละโลกกับพี่เอ้ยที่สามตายแล้วพี่ที่สามแล้ว
ไอ้ปลาสีน้ำเงินที่จะกินก
เฮ้ยสวย ปลาใหญ่จัดการให้ดิ
คุณตะบองเพชรคุณตะบองเพชร
ู
คุณตะบองเพชรผม
มึงดูสอง มึงดูอันดับสองกับสามดิอันดับกูอันดับที่สองนี่ เฮ้ยอันดับสองจะมากินกูไอ้กินช่วยด้วยไอ้จะมากิน
เดี๋ยวกินพี่เพชรก่อนกินพี่เพชรก่อนพี่เพชรขอกินหน่อยอ้า พี่เพชรขอกินหน่อยสวย
เฮ้ย เฮ้ยช่วยด้วยปลาใหญ่มันจะมากินกูแล้วไอ้ปลา
ได้ได้พี่ได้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 ต้องช่วยต้องช่วย
สองมันจะกินกูที่สองมันจะกินกูกินช่วยได้อย่ากินกู
ต้องช่วยต้องช่วย ต้องช่วยต้องช่วยต้องช่วย
เหี้ยปลาดุกก็อยู่เหี้ยใครไปก็ไปกูไม่ไปคนหนึ่ง
ต้องช่วยพี่แล้วต้องช่วยพี่แล้วอ้ามันกินตูต้องต่อ เออ
มึงมันทรยศไอ้เหี้ยสมควร
อุ้ยได้ปลาเพิ่มได้ปลาเพิ่ม
เฮ้ยได้ปลาใหม่วะ
เปลี่ยนปลาไงพี่เปลี่ยนได้จริงเหรอ
เอาปลาอะไรดีวะ
มันมีอยู่สองชนิดไม่ใช่เหรอวะ
อ๋อมันคูณ แต่ละตัวปลาแต่ละตัวคูณวิธีไม่เท่ากันด้วย
มันแค่แบบ ที่มันเปลี่ยนได้ด้วยจริงมันเปลี่ยนได้จริงเหรออันนี้
เปลี่ยนดิพี่เป็นปลาทูอยู่เลย
กดยังไงอะ
อ๋อมันมี stat ด้วยไอ้เหี้ยปลาบูกิวนี่ปลา
เปลี่ยนยังไงกดเปลี่ยนยังไงไปก่อน
มันต้องไปอยู่หน้าหลักก่อนพอตาย
แล้วกดที่ปลาเหรอ
อุ้ยปลาบูกิวปลาบูกิวโคตรไวว่ายโคตรไว
มันจะมีให้เปลี่ยนปลาอยู่อะ เดี๋ยวพวกมึงเป็นเหี้ยอะไรกูเนี่ยไอ้แมงกะพรุน
อ๋อปลาเปลี่ยนปลาโอเค1 ใน 2,900นี่แปลว่าอะไรดีไหม
ทำไมปลาบูกิวมันว่ายน้ำใกล้จังวะเหี้ย ทำไมกล้องมันใกล้จังเลย
โอ้ยยังได้ปลาแบบ
อย่ากัดหน
หายากอ่า
ู
โหแต่หน้าตาปลาแม่งไม่น่าเล่นเลย
จุกเอื้อ แม่งเข้าปากไปแล้ว
เป็นตะบองเพชรอยู่ที่สี่แล้ว
เจอปลานอนเจอกินปลานอนปลานอน
เฮ้ยกูมี
ไอ้เหี้ยนี่มาเอากูอีกแล้วไอ้มาตินไอ้สัตว์
เห็นดิ
เพชรระวังเพชรเด็กกูเพชร
นี่
ไอ้มาตินมันมาเพชรไอ้มาตินมันมาเพชรมึงจะแดกกูใช่ไหมเนี่ยมึงเงียบๆเนี่ยเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ยแล้วพี่ทศ
ว่ายน้ำไว้เพชรเพชรยา
เฮ้ยแล้วพี่ไม่เป็นม้าน้ำเหรอ
เพชรกูแซงมึงแล้วนะเพชรกูแซง
ไม่ต้องเจอว่าหมาพี่เพชรละ
ไอ้เหี้ยเลวใช่ป่ะ
พี่ทศกินที่เพชรเหรอ
เออไอ้เพชรมันยึดตูดกูมันไม่พูดอ่ะ
เม้มอย่างเดียวเลยนะจะกินกันเองอย่างเดียวเลยนะ
แล้วเราไปเจอกันนะ
แต่อย่ายิงยิง
อุ้ยปลาดุก 200,000นี่ไม่ไหวกับมัน
เรียกเก็บก่อนสิเก็บตัวเล็กตัวเล็กอ่ะ ที่ห้าที่ห้าพี่ก็
นี่ลูกกูอยู่
ไม่ใช่ไม่อย่าเลี้ยวซ้ายพี่เป็น เองครับเฮียเฮีย
เฮ้ยปลาดุกมันโกงสัตว์ เฮ้ยไอ้มาตินมึงจะแดกกูอีกแล้วเอ้ยมาติน
เฮียครับเฮีย เฮียคุณเนียนนะเฮียเฮียเดินมาหาผมทำไมล่ะเฮีย คือคุณดุกดิกดุกดิกนะเฮีย
โอ้โหไอ้มาตินยัดแม่กูโมโหแล้วนะ
มันตัวใหญ่มันด้วยอ่า
มาตินแม่งแดกทุกคนน่ะ
เฮ้ยตัวนี้ว่ายน้ำตัวนี้ว่ายน้ำเร็วมาก
แม่ง
ไอ้ที่ถึงมันว่ายน้ำเร็วมากพี่
โอ้โหกูโดนทุกตัวเลยมั้งเนี่ย
เหมือนโดนกูไอ้สัตว์ไอ้มาตินไอ้เหี้ย
ที่หนึ่งมันว่ายน้ำเร็วมากอ่ะ
เติมแม่งดิเถอะ
ใครจะว่ายทันมันวะ มันเป็นใครวะ
ปลาเมื่อกี้มันว่ายไวก็จริงแต่อีพีมันได้มันขึ้นเช้าอ่ะเดี๋ยวนะ โอ้ต้องมีปลาเทพๆแล้วเพื่อนๆปลานกแก้วดีกว่าอีพีขึ้นไว แต่ว่ายช้าไปหน่อย
เฮ้ยไม่เป็นปลาหนู ไม่เป็นปลานั้นน่ะ
อะไรไปได้ปลาแล้วอ่ะ
ปลานั้นน่ะ
เออปลานั้นปลาเหี้ยอะไรเลยสัตว์
ไม่รู้อะปลานั้นน่ะ
กูยังไม่รู้เลยกูเป็นปลาอะไร
เฮ้ยอะไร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 มีเสียงหัวเราะมีเสียงหัวเราะอะไรมีเสียงหัวเราะคืออะไร
เอา เอาดีเอาดีเอาดี เอาดีเอาดีเอาจะกินกินก็เอาดิ <laughs> อยากกินกินก็ตายไปแล้ว
ไอ้มาตินกินไอ้มาติน แต่ที่กินกิน
อยากกินกินดีนะ
เฮ้ยไอ้มาตินมันคลองเซิร์ฟไอ้สัตว์
อยากกินกินไม่ใช่หรอไม่กินสิ โอ้ยปลาดาวเอ้ยพี่กรณ์เอ้ย
อะไร
เพิ่งเกิดเอ้ย
มานี่ดี
ผมเพิ่งเกิดด้วยเฮีย
ไอ้ปลาดาวมันว่ายช้า
อ๋อถ้าเล่นบ่อยๆปลามันอัปเกรดได้นี่หว่า
โอ้โหตายหายแล้ว
โอ้โหยังว่ายตามอีกเหรอน้องไม่ได้หันดูกล้อง
พี่อย่ามากินกุ้ง
เออเอาแล้วแต่
เออเอ้ยอย่าขวางกุ้งพี่ดิเอ้ยกิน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 อย่าไม่นั่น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 
แล้วพี่จะกินน้องพี่ก็โดนมาตินอ่ะโดนเฮียมาตินอ่ะ
อุ้ยใครกินกูอีกแล้วนี่ไอสัตว์กูยังไม่ทันได้โตเลย
อ้า
โอ้โหโอ้โหเฮียมาตินเฮียมาตินผมยอมแล้วเฮีย
แม่งแล้วลุมแดกไอ้มาตินได้ปะวะ
โอ้โหเฮีย เฮียมาตินโอ้โห
มึงจะไม่ให้คนอื่นเติบโตหรือว่ามาตินนี่เอิดเดี๋ยวแล้วไอ้สัตว์
<laughs>
คือเฮียรู้ไหมผมคือเฮียรู้เหรอผมเก่งอ่ะ
เอ้ย
เออมันล็อกเป้ากูอีกแล้วมันล็อกเป้ากูอีกแล้วเอากูพุ่งใส่เลยมาเอามึงแดกกูซะจะได้จบจบ
เอ้ยพี่รอบนี้กุ้งตัวใหญ่จัดกุ้งตัวใหญ่จัดรีบเก็บเร็วกุ้งตัวใหญ่
เนี่ยกูเป็นแซลมอนแล้วเอาอย่าเกิดถึงกูตายเลยเลย